นี่ นี่สวัสดีครับ <coughs> วันนี้บ่าวนิพลจะพามาอัปเดตนะครับ สนามบินสุวรรณภูมินะผม มาชมบรรยากาศนะครับผมเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดนะผมในประเทศไทยนะครับผม แล้วก็ ขึ้นชื่อว่า เป็นสายการเป็นสนามบินที่มีสายการบินเยอะที่สุดในโลกนะครับผม เยอะที่สุดเป็นอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งเลยนะครับ ที่สนามบินสุวรรณภูมิเดี๋ยว บรรยากาศ สดๆล่าสุดเลยนะผมนะ ช่วงนี้นะผมหลังจากที่ หลาย หลายคนที่เคยชมไปแล้วนะครับผมแต่ก่อน สนามบินสุวรรณภูมิยังไม่ได้ขึ้นอันดับหนึ่งนะ สำหรับวันนี้ก็ขึ้นอันดับหนึ่งนะครับผมที่มีสายการบิน เยอะที่สุดนะผมนี่อันนี้เราอยู่ที่ ประตูแปดนะครับผม เราอยู่ที่ประตูแปดนะครับ อันนี้เราก็อยู่ที่ชั้นสามนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม บรรยากาศชั้นสี่นะครับโซน ขาออกนะครับผมที่เดินทางออกไปท่องเที่ยวนะครับ นี่ หลังจากที่มีประเทศ ข้างเคียงที่เปิดสนามบินใหม่นะผมที่ไม่มีนักท่องเที่ยว นะครับ นี่ต้องมาดูนี่นี่ ที่สนามบินสุวรรณภูมินี่ประเทศไทยนี่เห็นไหมนี่ คนเยอะ นะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นไป ชั้นสี่นะครับ ของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ คนก็ เยอะนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ เมื่อนักท่องเที่ยวมาถึง แล้วนะครับผมก็ต้องไปดู ตรวจดูไฟล์บินของตัวเองนะครับ โอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมาก จะไปดูไฟล์บินกันครับ นี่ไฟล์บิน ก็มาเราจะ ขึ้นกี่โมงมันก็จะมีบอกนะครับ นี่ก็จะขึ้นแต่ละไฟนะครับ ก็จะมีอะไรนะ บี อาร์ นะครับ วี แซด นะครับ เค ซี แปด เอ็ม วี เจ นะครับ ไปประเทศต่างๆนะครับ ผู้โดยสารที่รอนะครับ รอเช็คอินนะครับ ที่ประตูหกนะเนี่ย นี่ นี่สำหรับ เที่ยวบินขาออกนะผมเราก็สามารถดูได้ทุกเกตเลยนะครับผมมีเกตตั้งแต่ D เฮ้ยตั้งแต่ B D E นะครับ แล้วก็ H นะครับ แล้วก็ J แล้วก็ L นะครับ ก็ไปฝั่งมาดูอันนี้ก็เป็นเกต เจ เค นะครับลูกค้าก็ขาออกนักท่องเที่ยวก็ไปเดินดูไฟของตัวเองนะครับอันนี้ผู้โดยสารก็กำลังต่อคิวนะครับผม เช็คอินเช็คกระเป๋าเช็คตั๋วนะครับ ก่อนที่จะโหลดกระเป๋านะครับ บรรยากาศอาคารผู้โดยสารชั้นสี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผมเป็นเช็คตั๋วออนไลน์นะครับ ผ่านจุดอัตโนมัตินะครับผมนี่แต่ละคนก็ต้องมาดูไฟบินของตัวเองนะครับผมก็จะขึ้นโชว์บอกทุกไฟทุกสายการบินเลยนะครับผม ขึ้นลงเวลาเท่าไหร่นะครับ เช็คกันได้นักท่องเที่ยวเยอะสุดๆนะครับทุกคน นี่เราอยู่ที่ประตูสองนะครับผมเดินมาโซนนี้นะครับเนี่ยโอ้นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ทุกคนดูแน่นสนามบินเลยนะครับผม ทางสนามบินของเราก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์ไว้บริการให้ผู้โดยสารนะครับผมที่แบตหมดนะครับ ต้องการชาร์จไว้รอขึ้นเครื่องนะครับ นี่อันนี้ก็อีกเป็นหนึ่งจุดนะครับผม ที่เรามาดูไฟการบินนะครับผมสายการบินแต่ละสายนะครับผมเป็นอยู่ที่เกต C กับ D นะครับเนี่ย มาเช็คไฟก่อนเดินทางนะผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเรานะผม เดี๋ยวบ่าวนิพลจะพาไปชม อีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับผม ของสนามบินสุวรรณภูมินะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูยักษ์นะครับ อ๋ออันนี้เป็นช่องผู้โดยสารขาออกในประเทศนะครับผมสำหรับผู้คนที่เดินทางในประเทศนะครับผมภูเก็ตเชียงใหม่ อุดรบุรีรัมย์นี่ต้องมาเดินผ่านช่องนี้นะครับ นี่ก็ต้องมาดูไฟการบินของตัวเองอยู่ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับโอ้ยดูคนรอเช็คอินนะครับ เยอะสุดๆคนเยอะมากๆนะผมเยอะทุกวันนะครับผม ไม่ว่าวันหยุดวันธรรมดาแล้วก็เทศกาลต่างๆยิ่งเทศกาลยิ่งเยอะกว่านี้นะผมไฟล์การบินนี่ขึ้นลงนี่โอ้โหอย่างเยอะเลยนะทุกคน นี่ผู้โดยสารก็รอเช็คอินช่วงรอคนแน่นทุกเกตเลยนะทุกคน เดี๋ยวบ่าวนิพลจะพาไปชมจุดชมวิวชมเครื่องบินนะครับผมที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับโอ้โหดูลานข้างหน้านี้อย่างแน่นเลยครับนี่เกตนี้คนก็แน่นเหมือนเดิมครับ เคาน์เตอร์นี้น่าจะเป็นไปประเทศ จีนนะครับนะ จีนหรือไต้หวันนะครับผม นี่แค่ชั้นสี่ชั้นเดียวนะครับเนี่ย ชั้นสี่ก็จะเป็น ผู้โดยสาร ขาออกนะครับ นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางออก จากประเทศไทยไปเที่ยวต่างประเทศนะครับผม โหนู่นจุดชมเครื่องบินเดี๋ยวบ่าวนิพลจะพา เอฟ ซี ขึ้นไปชมนะครับผม ทุกคน คนเยอะมากวันนี้บอกเลย เยอะสุด เอกลักษณ์ นี่เป็นแลนด์มาร์กนะครับ ของ นี่ก็จะมี ร้านอาหารศูนย์อาหารไว้จำหน่ายด้วยนะครับเนี่ย ร้านสะดวกซื้อ ระหว่างรอ เดินทางรอขึ้นเครื่องก็มาซื้อ ขนมกินก่อนได้นะผมมีน้ำขนมนะครับ ให้บริการ โอเกตนี้ คนบางตานิดนึงนะครับผม นี่เดี๋ยวบ่าวนิพลจะพาไปชม อ่าอะไรนะ ศูนย์บริการสายการบิน และและบริเวณดูเครื่องบินนี่ทุกคน ขึ้นมาชั้นสี่ก็ขึ้นไปประตูนี้เลย นี่ นี่มีบันไดเลื่อนขึ้นให้แบบนี้ แล้วก็มีลิฟต์ด้วย คนก็ถือว่าเยอะอยู่นะ อ๋อนี่ อู้ อู้มีแต่ลำใหญ่ๆ เอฟ ซี ที่นี่คือสนามบินสุวรรณภูมิ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ มีสายการบินเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับผม ที่มีสายการบินเยอะที่สุดนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยนะครับผม Thailand นะครับทุกคนดู ไปเดี๋ยวเราพาไป ชั้นสองกันนะครับผม เยอะอยู่นะ อืม เข้าเทียบท่าอาคารผู้โดยสาร แซด วัน เรียบร้อย พร้อมออกเดินทางกำลังจะไปเทคออฟ นี่นะพอพอโซ ขึ้นมาถึงโซนจุดชมเครื่องบินแล้วก็จะมีเอ่อ เก้าอี้นั่งชมนะครับผมดู หันหน้าไปทางเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อ่า ตรงที่เครื่องบินจอดนะผม แต่ละอาคาร เอ้ย แต่ละ ไอ้ แต่ละพื้นที่นะครับผม ดู นั่งดูแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นมาชั้นสี่ แล้วก็ขึ้นบันไดขึ้นมาอีกนะ เป็นชั้นห้าก็ว่าได้นะครับผม อยู่บนดาดฟ้าเลย ใกล้ๆดาดฟ้าเลยครับนี่ มีวิวสวยนะครับ เครื่องบินลำใหญ่ๆนะครับ เห็นไหม เห็นแต่หางมันนะครับ ใหญ่มากทุกคน ไป พอละคนเยอะมากนะผม เยอะกว่า อ่า ผู้โดยสารเยอะกว่าเพื่อนบ้านเราอีกนะ ที่เปิดใหม่นะ ดู ดูไว้นะครับ ดูไว้ นี่ ดูไว้ครับ คุณดูไว้ครับ นี่ดู ผู้โดยสารเยอะจัดนะครับ นี่แค่ขาออกนะครับเนี่ย ชั้นสี่ ไป เดี๋ยวเราไปชั้นสองกันนะครับดีนะครับ สำหรับ อ่า บันไดเลื่อนตรงนี้นะครับ ขึ้นไปนี้ก็คือผู้โดยสารขาออก ระหว่างประเทศนะครับผม สำหรับแรงงาน สำหรับแรงงานบ้านเรานะครับผม ที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะ ต้องเดินขึ้นบันไดเลื่อนฝั่งนี้ขึ้นไปนะ เพื่อ เพื่อที่จะไปลงเกต ตามเกตต่างๆนะครับผม ที่แต่ละสายการบินได้กำหนดไว้นะครับผม สำหรับบ่าวนิพนธ์ก็เคยขึ้นนะครับผม ประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะครับผม ไปทำงานที่ต่างประเทศนะผมต้องขึ้นตรงนี้นะผม เพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องนะครับ นี่ต้องขึ้นไปนี่ ที่ผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะครับผม ขึ้นตรงนี้แล้วก็ไปลงตรงนู้นนะครับผม ตามเกตต่างๆนะครับอันนี้ของ ของสายการบินเอเวอเรสต์นะครับผม อยู่ประเทศดูไบนะครับผม ใครที่อยากไปเที่ยวดูไบนะครับผม ต้องมาเช็คอินที่เกตนี้นะครับ นี่พอเดินออกมาเราก็จะเห็นตรงนี้นะผม หอบังคับการบินที่สูงที่สุดนะผม ในประเทศไทยนะผม และแถบเอเชียนะครับ บนแล้ว นี่คือหอบังคับการบินนะผมสูงมากทุกคน ไปเราลงไปชั้นสองกันทุกคน โอ้ ชั้นสอง ชั้นสามนี่ศูนย์รวมร้านอาหารเลยนะครับสำหรับชั้นสามก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะผม ร้านค้าต่างๆนะทุกคน เยอะมากครับ สำหรับใครที่หิวนะครับ ระหว่างรอขึ้นเครื่องก็ไม่ต้องห่วงครับ ศูนย์อาหารเพียบนี่แหละ อันนี้ผู้โดยสารขาเข้า นี่แหละทุกคน ที่เราจะมารับคน ที่เราจะมารับคนที่กลับมาจากทำงานต่างประเทศก็มารออยู่ตรงนี้นะครับ ชั้นสองนะครับ ประตูสี่กับประตูห้า ประตูหกนะครับ นี่ ก็เดินออกมาตามไฟนะครับเราก็จะเดินออกมาจากตรงนี้นะครับ นี่แหละครับผม แล้วก็จุดนี้นะครับผม ประตูสี่นี่ก็คือทางออกนะทุกคน แต่ก่อนบ่าวนิพนธ์ลงเครื่องมาก็จะมาเดินมาตามช่องทางที่เจ้าหน้าที่เขากำหนดไว้ให้นี่ จะมาถึงอยู่ตรงนี้ ครั้งหนึ่งนะครับผมไปเราไปชั้นหนึ่งกันแล้วทีเนี้ย นี่มาทะลุประตูสาม ก็มีแท็กซี่นะครับไว้ให้บริการนะ นี่ก็เดินลงมาแล้ว ชั้นหนึ่งแล้วนะครับทุกคน ถึงแล้ว นี่เราก็นั่งพักมีเก้าอี้ให้นั่งพักเหมือนเดิมนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินออกประตูสี่กันครับทุกคน นี่สำหรับ ออกประตูสี่ก็จะมีนี่ จุดแท็กซี่ สาธารณะนะครับ ก็มี หลากหลายนะครับ มี แก๊ป ก็แท็กซี่ วี ไอ พี นะครับ แล้วก็แท็กซี่ธรรมดาครับผม ไว้ให้บริการนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวก็สามารถมากด ตั๋วนะครับ กดตั๋ว จองตั๋วได้นะครับ นี่ ตาม จุดที่เขากำหนดไว้ให้นะครับ เยอะ มีเป็นพันคันนะ ตามช่องนะครับต่างๆ เรากดได้ช่องไหนก็เดินไปขึ้น ตามช่อง ตัวเองนะครับ เรียบร้อยครับ นี่มันก็จะมีตู้ให้กดแบบนี้ ว่าเราจะใช้บริการแท็กซี่นะครับเนี่ย นี่นะผมยังเหลือเอ่อ ชั้นใต้ดินนะผมที่บ่าวนิพนธ์ยังไม่ได้พา เอฟ ซี ไปชมนะผมชั้นใต้ดินก็จะมีรถไฟฟ้านะผม ขึ้นรถไฟฟ้าไปลงสถานีต่างๆนะผม บี ที เอส อย่างเงี้ย ขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปลง สถานีต่างๆตามตามที่เรา ต้องการจะลงจุดนะอยู่ชั้นใต้ดินนะผมก็มี รถไฟฟ้าให้บริการอีกนะสำหรับรถสาธารณะอีกหนึ่งอย่างนะผม เอาครับคลิปนี้บ่าวนิพนธ์ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะผม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้บ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวนะผมวันนี้บ่าวนิพนธ์พา เอฟ ซี มาอัปเดตนะผมสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ฝากช่องเล็กๆด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ตรงนี้ก็อีกเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับผมสำหรับ อ่า จุดให้บริการรถสาธารณะ รถเวียนแล้วก็รถตู้ ตามสาย ตามสถานที่ต่างๆนะผม ไม่ใช่แทรกสมาน ปทุมนะครับ ฟิวเจอร์นะครับ นี่ก็เป็นอาคารจอดรถนะผม รถเยอะสุดๆ มี สี่ห้าอาคารเลยนะครับ เยอะจัด